สวัสดีครับ ผม ครูศาสนาชัยยาโนนาสา เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรนาเรียง สังกัดคริสตจักรภาค 13 สภาคริสตจักรในประเทศไทย มีความยินดีและขอบคุณพระเจ้าในสำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาสที่จะมาเผยพระวจนะธรรมของพระเจ้า สำหรับพี่น้องผู้รับใช้สำหรับพี่น้องที่ชมรายการ ในวันนี้ ผมอยากจะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าในหัวข้อพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ากับการรับใช้พระเจ้า ซึ่งในพระคัมภีร์ ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 19 20 นะครับ ได้บอกว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้รับบัพติศมา ในนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกท่านไว้ ดูเถิดเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค อาเมน ข้าพเจ้าเข้ามาเป็นศิษยาภิบาล หรือผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักร สิ่งแรก ที่เป็นคำถามที่ข้าพเจ้าจะต้องตอบตัวเอง ให้ได้ เพื่อ ข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสที่จะตอบคำถามสำหรับ พี่น้องสมาชิกเช่นเดียวกัน คำถามแรกที่ ข้าพเจ้าจะต้องตอบสำหรับตัวเองก็คือ ข้าพเจ้าเข้ามารับใช้ข้าพเจ้ารับใช้ใคร นะครับ ข้าพเจ้าเป็นศิษยาภิบาลหรือผู้รับใช้ ซึ่งข้าพเจ้าได้คำตอบว่า ข้าพเจ้าจะรับใช้พระเจ้า ตามพระมหาบัญชาที่พระเยซูคริสต์ ทรงตรัสสอนไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 19 20 ที่ข้าพเจ้าได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ คำตอบนี้ทำให้ข้าพเจ้ามั่นใจ ในการทรงเรียกและเลือกของพระเจ้า ให้เข้ามารับใช้ในคริสตจักร คำตอบนี้ทำให้ข้าพเจ้ามั่นใจในการทรงสถิตอยู่ด้วย ของพระเยซูคริสต์ในขณะที่รับใช้อยู่ คำตอบนี้ทำให้ ข้าพเจ้าไม่กลัวอันตรายใดๆ หรือไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อรับใช้พระเจ้าอยู่ตามลำพัง เพราะพระเยซูคริสต์สัญญาว่าจะอยู่กับเราจนกว่า จะสิ้นยุคหรือจะสิ้นโลก และไม่ใช่ข้าพเจ้าจะรับคำตอบเพียงข้าพเจ้าเท่านั้น ข้าพเจ้ายังบอกและจะยืนยันคำตอบนี้ให้กับพี่น้องคริสตจักร ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ทุกคน ที่คริสตจักรที่ข้าพเจ้ารับใช้อยู่ เป็นคำตอบเดียวกัน เหมือนกัน และข้าพเจ้าจะยืนยันกับพี่น้อง ทุกท่านที่กำลังฟังรายการนี้ ว่าไม่ใช่แต่ ให้เราที่จะเชื่อในพระเจ้าเท่านั้น แต่ให้เราที่จะก้าวออกมาเพื่อที่จะตอบสนองและรับใช้พระองค์ ตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ด้วย เราจะทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 23 ถึง 25 ได้กล่าวว่า พระเยซูประกาศในแคว้น กาลิลี พระเยซูเสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขา ทรงประกาศข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรนั้น และทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ทุกอย่างของชาวเมืองให้หาย กิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วประเทศซีเรีย เขาจึงพาคนป่วยเป็นโรคต่างๆที่ทนทุกขเวทนา คนผีเข้า คนบ้า และคนเป็นอันมาก และคนเป็นอัมพาตมาหาพระองค์ พระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หาย และมีคนหมู่ใหญ่มาจากแคว้นกาลิลี และแคว้นทศบุรี และกรุงเยรูซาเล็ม และแคว้นยูเดีย และแม่น้ำจอร์แดนฟากโน้นติดตามพระองค์ไป นี่คือ แบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรง วางไว้กับข้าพเจ้า และพี่น้องผู้รับใช้ทุกท่าน และผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ยิ่งทำให้ข้าพเจ้ามั่นใจ ยิ่งทำให้เรามั่นใจในการรับใช้พระเจ้ามากยิ่งขึ้น เมื่อ พระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งมีพระมหาบัญชาต่อผู้รับใช้ ต่อข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้ เป็นผู้ที่ทำให้ข้าพเจ้าเห็น เป็นผู้ที่ทำให้ ผู้รับใช้หรือผู้ที่เชื่อทุกคนได้เห็นในพระธรรมมัทธิวนี้ในตอนนี้ พระเยซูคริสต์ สั่งให้เราทำในสิ่งที่พระองค์ทรงเคยทำประสบความสำเร็จ และเกิดผลอันดีมาแล้ว พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เมื่อเราเห็นชีวิตของพระเยซูคริสต์ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมีพระมหาบัญชาสั่ง ให้กับสาวกของพระองค์ และสาวกเหล่านั้น จะมั่นใจ และเต็มเปี่ยมด้วย ฤทธานุภาพที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็เคยทำมาก่อนแล้ว และพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี จนทำให้สาวกและข้าพเจ้าได้มั่นใจว่าข้าพเจ้ามาถูกทางแล้วในการที่จะติดตามพระเจ้าในการที่จะ เข้าสู่พระมหาบัญชาของพระองค์ในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ พี่น้องครับ มีคำถาม สำหรับการรับใช้ข้าพเจ้าในคริสตจักร มีพี่น้องท่านหนึ่งถามว่าวันนี้พระเยซูคริสต์อยู่ที่ไหน หรือพระเยซูคริสต์เสด็จสู่สวรรค์แล้วไม่กลับมาอีก พี่น้องที่รัก เมื่อศิษยาภิบาล เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ได้ยินคำถามนี้ ข้าพเจ้าก็ ต้องทบทวนพระมหาบัญชาของพระองค์ต้องทบทวนพระวจนธรรมของพระองค์ต้องทบทวนชีวิตที่พระองค์ทรงไว้เป็นแบบอย่าง ซึ่งข้าพเจ้าอยากจะให้คำตอบในพระธรรมยอห์นบทที่4ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ1ข้อ12ข้อ23ข้อ27นะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ1ข้อ2ข้อ3ด้วยนะครับ บอกว่าอย่างนี้ อย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกเลย ในข้อที่1ได้บอกว่าอย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านเชื่อในพระเจ้าจงเชื่อในเราด้วย ข้อที่2ก็บอกว่าเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย และข้อที่3ได้ย้ำอีกว่าเราจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเราเพื่อว่าเราจะอยู่ที่ไหน ท่านทั้งหลายก็จะอยู่ที่นั่นด้วย และคำตอบที่ อยู่ในข้อที่12ได้บอกว่าผู้ที่เชื่อก็สามารถทำกิจการที่พระคริสต์ได้ทรงกระทำมาแล้วและเขากระทำกิจการที่ใหญ่ กว่านั้นอีก ในข้อ13นะครับ ได้บอกว่าสิ่งใดที่ท่านจะขอในนามของเรา เราก็จะทำสิ่งนั้นเพื่อว่าพระบิดาจะได้ทรงรับเกียรติ ทางพระบุตร หลายครั้ง ผู้รับใช้จะต้องทำ กิจการใดๆที่พระเยซูคริสต์สั่งไว้ เพื่อที่จะให้ พระเยซูคริสต์เองเพื่อที่จะให้พระเจ้าที่เรานมัสการได้รับเกียรติจากชีวิตของการรับใช้ของเรา ในข้อที่23ผู้ใดที่รักเราผู้นั้นจะรักษาคำของเรา และพระบิดาของเราจะรัก และพระบิดาของเราจะรักเขาและพระบิดากับเราจะมาหาเขา และจะอยู่กับเขา พี่น้องได้คำตอบหรือยังครับว่าพระเยซูคริสต์อยู่ที่ไหน พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วพระเยซูคริสต์กลับมาหรือไม่ นี่คือคำที่พระเยซูคริสต์ทรงสัญญากับเราว่า ถ้า เรารักพระองค์ เรารับใช้พระองค์ เรารักษาคำของพระองค์ พระบิดา และพระเยซูคริสต์ จะมาหาเรา และจะสถิตอยู่กับเรา พี่น้องครับ ในข้อที่27ได้บอกและได้ยืนยันให้เรามั่นใจ ในสิ่งที่เราจะได้รับว่าสันติสุขสำหรับผู้ที่เชื่อ และมอบสันติสุขไว้ แก่ท่านทั้งหลายแล้ว สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านไม่เหมือนโลกให้อย่าให้ท่านวิตกและกลัวเลย ข้าพเจ้าอยากจะสรุปไว้ ดังนี้ว่า ชีวิตในการรับใช้พระเจ้า ในฐานะเป็นศิษยาภิบาล ในฐานะเป็นผู้รับใช้ที่เป็นฆราวาส หรือในฐานะที่เป็นสมาชิกผู้ติดตามพระเจ้า ข้าพเจ้าเราหรือท่าน รับใช้พระเจ้าตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้า ท่าน จะมั่นใจในแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำไว้ อย่างเกิดผลอันดีทุกอย่าง เมื่อเรารักพระองค์แล้ว เราก็จะทำตามคำสั่งที่พระองค์ สั่งไว้ พระองค์จะทรงรักผู้ที่ทำตามพระทัยพระองค์และพระเจ้าพระบิดา พระเยซูคริสต์จะมาหาผู้ที่ ทำตามน้ำพระทัยพระองค์และรักพระองค์ และพระองค์สัญญาว่าจะทรงสถิตอยู่กับ ผู้นั้น ถ้าข้าพเจ้ารักพระองค์ กระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ถ้าท่านรักพระองค์และกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าพระบิดาพระเยซูคริสต์ ก็จะเสด็จเข้ามาหาเราและสัญญาว่าจะอยู่กับเราและสุดท้าย พระองค์จะทรงประทานสันติสุขให้กับผู้ที่เชื่อฟังพระองค์ สวัสดีครับ